Hay más turismo.
ตอนนี้มาอยู่ที่
Sí, yo
ร้านของเพื่อนนะคะร้าน นวด
en mi casa veo, digamos,
เนี่ยค่ะ
veo pasar el crucero aquí a
ร้านนวดของเพื่อนนะ
Sí, pero no te creas que eso tampoco mucho, porque esos vienen y están y se van en el día.
อยู่ที่นี่ค่ะ Baan Thai A Coruña
Sí, hacen unas comprillas y tal. Pero incluso la putada de eso es
เดี๋ยวพาไปดูข้างในค่ะดูเพื่อนด้วย
ya le venden las excursiones.
Con esta.
Sí.
เพื่อนเขาทำ
Muy cerca esto.
สอนนวดด้วยนะคะ
Sí.
ตอนนี้กำลัง
Susah.
สอน
Después de tener otra terapia como antes.
เนี่ยค่ะ
Sí, ya no.
นี่เพื่อนค่ะเพื่อนชื่อเปิ้ลค่ะ
สวัสดีค่ะ
เขาเป็นครูสอนนวดแล้วก็ นวดด้วยเนาะ
มาด้วยค่ะมีร้านนวด
แนะนำตัวหน่อยสิคะ
ชื่อเปิ้ลค่ะ มีร้านนวดอยู่บ้านไทยอยู่ลาโคโลเนียนะคะ
Ah, son
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเสมอ
Es igual. Tiene la hernia aquí.
Hacemos despacio.
Despacio, ¿verdad?
Sí, ya me está aquí pinchando. Vale. Vale. Sí, sí.
Vale, ahora esta. ¿No?
มีครบค่ะอุปกรณ์การเรียนที่นี่
Sí, que estoy ingeniera.
Rodilla, rodilla.
Aquí en esta zona.
Sí, el lumbar.
Aquí en el hueco.
Sí. Ponte. Sube, levanta.
มาเป็นหุ่น สบาย Así los dedos.
Sí.
Ahí.
Ahí tienes una contractura.
Sí.
No, ahí lo que tiene son 50 kilos de peso encima.
Pues yo, no sé, igual 70 va bien.
70 tú.
เขากลัวนี่มัน
Ay, tiré muy para abajo.
Sí, ese se cae tu cabeza.
Pues si andas por 70, casi pesas como yo.
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ ตอนเที่ยงกว่าๆของที่นี่ค่ะ ก็ จะมาทำไอ้นี่ค่ะ กินนะคะ ตำอาร์ติโชกค่ะ หลายท่านถามมาเหมือนกันนะคะ ว่าทำแบบไหนอะไรยังไง ก็ อยากกินมากค่ะ เพราะว่าเมื่อคืน <laughs> ไปงานวันเกิดเพื่อนมาใช่ไหมคะ แล้วก็ยาวเลย ดื่มเยอะไปหน่อยค่ะ ก็จะมาแก้แฮงก์ด้วยการกิน อะไรแบบนี้ค่ะ มันจะได้แบบ มีแรงเนาะ อยากกินส้มตำอะค่ะ แต่ว่า ไม่มีมะละกอค่ะ มะละกอดิบมันไม่มีขายค่ะที่นี่ เคยไปถามนะคะ เขา ประมาณว่า มองหน้าแบบชงนชงนนะคะ อะไรประมาณนั้น ก็ จะมาอัปเดตเรื่อง <laughs> ปวดหลังด้วยค่ะ เพราะว่าหลายๆท่านถามมากันเยอะก็ต้องขอขอบคุณกันมากๆเลยนะคะ ที่ ส่งข้อความเข้ามาถามเข้ามากันว่าเป็นยังไงบ้างอะไรกันบ้างนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อวานไปนวดกับเพื่อนมา เพื่อนนวดให้โอ้โหสะใจมากเลยค่ะ นวดแรง แต่ว่า ตอนนี้มันขยับได้มันโอเค มันดีขึ้นมากเลย มันไม่ปวดไม่ตึงแล้วอะค่ะ ดีเลย <laughs> ดีใจมากค่ะ มันต้องมานั่งแบบว่าทรมานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวกลับไปเมืองไทยก็จะไปนวดต่อค่ะ ไม่ไหว แล้วก็จริงๆพอนวดกันเสร็จนะคะ ก็ไปนั่งดื่มกับเพื่อนกันต่อด้วย เพราะว่าเมื่อวานนะคะ มันจะมีงานเขาไม่ใช่เรียกมีงานเรียกอะไรว่า ฟุตบอลนะคะ ฟุตบอลแบบ อะไรของเขาก็ไม่รู้ ชิงแชมป์ประมาณนั้นนะคะ ก็เลยไปนั่งดื่มกันต่อ แล้วก็ ดื่มกันนิดหน่อย ก็ไปงานวันเกิดเพื่อนนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเข้าไปดูนะคะ ของเพื่อน ใน Facebook ได้ค่ะ เพื่อนจะนวดลองเข้าไปดูได้นะคะ ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ของเพื่อนนะคะ เพื่อนน่ารักค่ะ ชื่อเปิ้ล <laughs> อยู่ไม่ไกลกันมากค่ะ นวดดีมาก นวดแบบว่าเขาเรียกอะไรคะมันสะใจอ่ะเจ็บแต่ว่าสะใจจริงๆชอบค่ะ เนี่ยค่ะอาร์ติโชกหั่นแบบนี้ แล้วก็แช่น้ำเกลือนิดนึงไม่ให้มันดำอะค่ะ ก็จะเอามาตำนะคะโอ้ย ต้มยำดื้อจริงค่ะ จะตำใส่ครกอันนี้นะคะครกหิน เพราะว่าครกแตกค่ะ ไอ้ครกยาวๆอะค่ะอีกอันนึงมันแตก ตำ พริกแห้งกิน เขาเรียกอะไรคะตำ ตอนนั้นไม่มีพริกสดใช่ไหมคะใช้พริกแห้งตำส้มตำอะไรเงี้ย ตำไปตำมาครกแตกค่ะ เลยก็ต้องมาใช้ครกนี้ แก้ขัดอะ ต้มยำนี่สุดยอดเลยดื้อจริงเลยนะคะเนี่ยวุ่นวาย ไปทุกที่เลย ก็จะใส่กุ้งด้วยนะคะอันนี้ลวกกุ้งกับขนมจีนเข้าไปด้วย ก็ ปรุงรสแล้วค่ะสีสัน คิดว่าโดนนะคะ <laughs> เดี๋ยวกลับไปเมืองไทยก็จะไปนวดต่อค่ะไปทำให้มันดีขึ้นไม่งั้นไม่ไหวค่ะไปหาหมอที่เมืองไทย หมอที่นี่เขา ถ้าแบบว่าไม่อาการปางตายจริงๆนะคะ ไม่ประมาณแบบโอ๊ยโอ๊ยอะไรเงี้ยเสแสร้งเข้าไปเราโหยเขาก็ ตรวจปกติอะค่ะเพราะว่าใช้บริการฟรีนะคะ โอ้ย เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ตำมาติโชค่ะ หุยได้อยู่นะคะอร่อย วันนี้ใส่พริกแค่6 เม็ดนะคะเผ็ด อร่อย แก้เมาค้างนะคะต้องกินแบบนี้ <laughs> ใช้ได้ค่ะ ใส่จาน ใช้ได้สำหรับเรานะคะ กินคนเดียว กินคู่กับไข่เจียวนะคะ นี่จะให้ดูเต็มๆนี่ค่ะ ตำอาร์ติโชก ใส่กุ้งด้วยค่ะ <laughs> น่ากินไหมคะ ก็เดี๋ยวไปกินกันเลยค่ะ